สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน เป็นจั่งใดน้อ ยายสลบหัวกะฟื้น ยายสลบหัวกะฟื้น ปาดที่โธ่ มันนอนหลับเพราะฝันดีกะดอกกะเดี้ย ฝันดีคักฝันดีแน่ ฝันงวดว่าหั่นก็ยังว่าถืกแน่ ฝันงวดนี้ตกไกลเลย โอ้ย เป็นจั่งใดน้อ ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงบ่น้อ มาตะเลตนแท้น้อ เอ้ย ขอโทษเด้อ ขอโทษขออภัย ฝันเนาะ ยังว่าฝันมันบ่ฮู้จักว่ามันสิออกโตใด ฝันว่าจั่งซั้นก็เว้าให้ฟังว่าจั่งซั้น ยายสลบเลยเด้ ยายซื้อหลายนะ ปาดติโธ่ สูนคักสูนแน่ก็ยังว่า โอ้ย เฮ็ดจั่งใดแต่ละตนลูกหลานแท้เนาะ ว่าซั่น สิหมดเงินนำยายหลายบาทอยู่เนาะ แก้ใหม่ แก้ใหม่ หาเที่ยฝันดี งวดลางงวดเทวดาองค์ดีเพิ่นก็บอก ลางงวดเทวดาตั๋วก็มี เทวดาบ่ตั๋วก็มี แล้วแต่เพิ่นสิมาให้ เฮาก็ฝันซื่อๆ เนาะ ฝันเฮาก็ซื้อ คันซื้อลองเบิ่งมันผันถืกนะ คันซื้อหลายๆ มันผันบ่ถืกนะ เอ้ย มันเป็นตาหน่ายคักอยู่ดีนั่น บ่ฝันหัวมันละบัดเนี่ย เซานอน บ่ต้องนอนหลับ เป็นตาหน่าย ฝันคักฝันแน่ ฝันสิออกตัวนั้นคักๆ แน่ๆ ฝันงวดว่าหันฝันมันถืกอยู่ เทวดาองค์ผู้ชายมาบอก มันถืกอยู่ งวดนี้เพิ่นเจ้าของเว้าเอง มันเพิ่นตกไกลซะ โอ้ย ขอโทษเด้อลูกหลาน งวดหน้าเอาใหม่เนาะ บ่หลาบหัวมันดอกยาย ยายบ่หลาบหัวมันเด้ วันพระบ่มีเที่ยเดียวดอกเนาะ มันมีเดือนละสี่เที่ยพุ้นดอกวันพระ มันต้องได้ล่ะจักเที่ย เอ้ย อยู่ดีมีแฮงอยู่ติลูกหลาน ยายเหลือโตนหลายก็ยังว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ ลูกหลานบ่พากันเบิดเงินนำยายติเนาะ งวดหน้าเอาใหม่ ฝันใหม่ก็สิมาลงให้คือเก่านั่นล่ะ ว่าแต่ฝัน คันบ่ฝันยายบ่ลงเด้ คันยายฝันยายยังลงเด้ แม่นหยังก็ซ่างเป็นเดือนเป็นปียายก็บ่ลงเด้ คันบ่ฝัน คันฝันยายยังลง ยายบ่ลงซุมื้อซุมื้อคือนั่นดอก ยายฝันยายยังลง ลางเที่ยก็ฝันแม่น ลางเที่ยก็ฝันบ่แม่น ไปซั่นล่ะ ยังว่าฝันเนาะ ยายก็ยังเว้าว่าฝันนี่บ่เป็นตาเชื่อ แต่ตดอยู่ก้นก็โง่ขึ้นใส่ดัง ยายก็ว่าอยู่ ยังว่าก็เชื่อแหน่ เชื่อครึ่งหนึ่ง บ่เชื่อครึ่งหนึ่งล่ะ ก็ลองเบิ่ง เอา ยายมาถามข่าวซื่อๆ ดอกว่าเป็นจั่งใดน้อ สลบสไลบ่น้อ ซั่นดอก ยายสูนหลายอยู่นี่ ถามข่าว ถามข่าว งวดหน้าเอาใหม่เนาะลูกหลานเนาะ บัดนี้ยายสิไปขอนำมัน เทิงสิฝันเทิงสิขอนำมันย่าปู่ดอก บัดนี้สิไปขอย่าปู่ เพิ่นสิให้ตัวใด ย่าปู่ก็แม่นอยู่เดะ คันเพิ่นบอก คันเพิ่นบอกมันแม่นโลด คันเพิ่นบอก เอา ยายมาถามข่าวส่ำนี้ล่ะ คันฝันยายจั่งสิลงให้ใหม่เด้อ ลูกหลาน ให้พากันอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละเด้อ ปฏิภาณธนสารสมบัติเด้อ อยู่เย็นเป็นสุข คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองเด้อ ลูกหลานเอ้ย เงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สาธุ สาธุ สาธุ